อะไรแบบนี้แค่เดินเก็บคิดตามมั่วๆพวกนี้ก็เสร็จแล้วเหรอแค่เนี้ยอือหือมืดจังเลยอะฮัลโหลพวกมึงมีใครเดินอยู่แถวนี้บ้างไหมกูหลอนนะกูยืนคนเดียวโอ้ยโรงแรมนี่อะไรก็ไม่รู้แยกเป็นหินย่องหินย้อยหรือทางเดินอะไรวะโคตรงงเลยโอ้โหทางแยกเยอะจังอะโอ้ยพักก่อนดีกว่านุ่มเมื่อยเอ้าเหมือนจะทางเดิมแล้วทางกลับอยู่ทางไหนเนี่ย
เจี๊ยกเจี๊ยก
ฮะ เมื่อกี้ใครผ่านไปอะเชอรี่น้ำเบลพวกมึงเหรอใครอะ สงสัยคิดไปเองมั้งทางมันน่ากลัวจังเฮ้ เบลโอ้ยแม่มึงอีน้ำโอ้ยคนยิ่งใจลอยๆอยู่ <laughs> เออทางนี้กูเดินเก็บหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมึงทางนู้นหมดแล้วเหรอทางนี้ก็หมดแล้วงั้นไปทางนี้ก็ต่อปะงั้นเดี๋ยวทางนี้มึงเดือกกูปะมึงเดือกกูยังไงมึงก็ปลอดภัยเพราะกูดวงดีอีเจอแต่ภัยเลยอยู่กับมึงอ่ะงั้นไปทางนี้ใช่ปะ ฮะเสียงกรี๊ดไอ้น้ำนี่อะไรวะอ้าวไอลี่อ้าวอีแพรอ้าวงั้นก็แสดงว่ามึงเก็บทางนู้นหมดแล้วดิทางนี้ก็เก็บแล้วมึงแสดงว่าเหลือแต่ทางนู้นเนาะ อ้าวไอ้น้ำไอเบลพวกมึงเก็บคิตต้าฝั่งนู้นหมดแล้วเลยแล้วมันจะวิ่งกันทำไมอ่ะแล้วแล้วตัวอะไรด้านหลังพวกมันอะไรอ่ะพวกมึงหนีอะไรกันมา
วิ่งวิ่ง
โอ้ย ลิง
เจี๊ยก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 